สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตีอยู่ที่โคกหนองนาค่ะ วันนี้นะคะพี่ตีจะมาทำการใส่ปุ๋ยพริกของพี่ตีนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีการใส่ไปบ้างแล้วนะคะ ประมาณสองครั้งนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะคะ เป็นช่วงที่ควรที่จะใส่ปุ๋ยนะคะ และวันนี้พี่ตีจะใช้เป็นปุ๋ยฉี่ไส้เดือนนะคะ เป็นฉี่ไส้เดือนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่พี่ตีได้ทำการเลี้ยงไว้นะคะ เป็นพันธุ์ AF นะคะ ฉี่ได้มายังไงนะคะ ฉี่มูลไส้เดือนนะคะ พี่ตีจะใช้ภาชนะในการรองรับอีกทีหนึ่งนะคะ ในทุกๆครั้งที่มีการ ใช้น้ำนะคะ ในการรดราด ไส้เดือนนะคะ ที่มีการเพาะเลี้ยงอยู่นะคะ แล้วก็จะมีน้ำหยดลงมาใต้บริเวณกระมังนะคะ แล้วเราก็ใช้ภาชนะรอง แล้วก็กรองอีกทีหนึ่งมาใส่ในขวดนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำไปเก็บไว้ในบริเวณที่ร่มนะคะ วันนี้นะคะพี่ตีจะมาสาธิตวิธีการใช้ฉี่ไส้เดือนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จะพูดในเรื่องของสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ของฉี่มูลไส้เดือนนะคะ ว่ามีประโยชน์อย่างไรให้กับพืชผักของเราพร้อมกับในการปรุงดินนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการผสม ฉี่มูลไส้เดือนก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้เข้มข้นแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะจะทำให้พืชผักของเรา ตายได้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ นี่คือต้นพริกที่พี่ตีกับคุณแม่ได้ช่วยกันปลูกไว้นะคะ และช่วงนี้เขากำลังเริ่มจะมีดอกแล้วก็มีลูกออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้คือลูกที่พี่ตีเห็นอยู่นี่นะคะ ก็ดูแล้วก็น่าจะเริ่มดกแล้วนะคะ แล้วก็เพราะว่าสอง สองรอบนะคะ ในการใช้ปุ๋ยฉี่มูลไส้เดือนนะคะ พี่ตียังไม่ได้ใส่ปุ๋ยสูตรอื่นๆนะคะ ฉี่มูลไส้เดือนยังทำให้พริกของพี่ตีมีดอกเยอะแล้วก็ดกได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการเจือจางก่อนนะคะ ค่ะ พี่ตีได้ทำการเติมน้ำใส่ไปในบัวแล้วเรียบร้อยนะคะ น้ำที่ได้มาพี่ตีก็ได้จากสระที่ขุดไว้นะคะ โคกหนองนาที่อยู่ใกล้กันนี้นะคะ แล้วก็สะดวกแล้วก็ง่ายนะคะ เพราะว่าน้ำที่เรามีเนี่ย เป็นแหล่งน้ำจากธรรมชาตินะคะ วันนี้น้ำขุ่นนะคะ แล้วก็ปลาพี่ตีได้นำมาลงไว้เยอะอยู่นะคะ จะมีเลี้ยงปลาดุกนะคะ ซึ่งก็ลงไว้ประมาณห้าร้อยตัวนะคะ ตอนนี้เขาก็ ยังไม่ได้ไม่ได้พี่ตียังไม่ได้ให้เหยื่อนะสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเอาอาหารนะคะ มาใส่มาโรยให้เขากินในช่วงเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการผสม น้ำฉี่ไส้เดือนก่อนนะคะ ในการรดราดพริกวันนี้นะคะ พริกของพี่ตีแล้วก็คุณแม่ได้ปลูกไว้นะคะ สมบูรณ์มากๆนะคะ แล้วก็ดกมากนะคะ ทุกต้นเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ลูกลูกเขาก็เริ่มจะมีเยอะนะคะ แล้วก็ดอกก็เยอะด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีการหลุดร่วงเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาทำการลดราด ค่ะ เดี๋ยวพี่ตีจะพูดในเรื่องของอัตราการใช้ฉี่มูลไส้เดือนแล้วก็น้ำเปล่านะคะ ส่วนผสมน้ำหมักมูลไส้เดือนนะคะ หนึ่งส่วนต่อน้ำยี่สิบส่วนนะคะ ใช้รดพืชผักและผลไม้ได้ โดยเฉพาะไม้ดอกสนามหญ้าหรือใช้ฉีดพ่นใบพืชผักทุกชนิดได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะทำการ เติมปริมาณน้ำที่พี่ตีได้ทำการใส่ลงไปแล้วนะคะสำหรับหนึ่งบัวนะคะ อัตราการใช้พี่ตีได้บอกไปแล้วนะคะ วันนี้พี่ตีก็จะสาธิตวิธีการใช้ด้วยนะคะ พี่ตีก็กะเอานะหนึ่งส่วนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ แล้วเราก็คนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการลดราดกันเลยนะคะ รดราดทุกต้นเลยนะคะ นี่คือต้นพริกที่ปลูกไว้นะคะ แล้วก็พี่ตีได้ปลูกดอกดาวเรืองไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะได้ช่วยป้องกันนะคะ แมลงนะคะ เข้ามา กัดเจาะกินต้นพริกนะคะ นี่ค่ะ พี่ตีก็จะลดราดอย่างเงี้ยค่ะ พี่ตีได้ทำการลดราดมาประมาณสองครั้งแล้วตั้งแต่ปลูกนะคะ หญ้าก็เริ่มเกิดขึ้นมาเยอะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น จะต้องมีการกำจัดวัชพืชที่เราไม่ต้องการนะคะ เนี่ยค่ะ พี่ตีก็จะลดราดให้หมดเลย พริกเริ่มออกดอกแล้วก็มีลูกดกทุกต้นเลยนะคะ ค่ะ พี่ตีได้ทำการลดราดหมดทุกต้นแล้วนะคะ รวมทั้งต้นผักอื่นๆด้วยนะคะ มีทั้งต้นแคนะคะ แล้วก็มีดอกอัญชันนะคะ แล้วก็ดาวเรืองที่ปลูกไว้รวมทั้ง บริเวณใกล้ๆนี้ก็จะมีพวกตะไคร้ด้วยนะคะ พี่ตีก็ไล่ลดราดให้หมดเลยนะคะพริกของพี่ตีนะคะ
ดูสิคะ
มีลูกออกเยอะด้วยนะคะ แล้วก็มีดอกเริ่มออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ พี่ตีคาดว่าจะได้เก็บพริก ไป ไปไปทานด้วยแล้วก็อาจจะเหลือนะคะ ให้คุณแม่เอาไปขายที่ตลาดนะคะ ค่ะ ในส่วนของน้ำมูลไส้เดือนนะคะ เป็นน้ำที่มีเอนไซม์และฮอร์โมนจากไส้เดือนนะคะ ที่มีคุณภาพสูงนะคะ ประกอบไปด้วยธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองนะคะ ฮอร์โมนพืช สารเร่ง และการเจริญเติบโตสำหรับพืช รวมทั้งจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ครบถ้วนนะคะ ฉี่ของไส้เดือนมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ฉี่ของไส้เดือนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหมาะสำหรับพืชที่ปลูกในระยะออกดอกและออกผลนะคะ อย่างวันนี้พี่ตีก็ได้นำเอามาใช้รดราดนะคะ ช่วงนี้นะคะพี่ตีก็จะพยายาม ทำการลดราดให้เขานะคะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยสักหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าเราลดราดบ่อยๆเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของพริกแล้วก็พืชผักของพี่ตีที่อยู่ใกล้เคียงด้วยนะคะ ฉี่ของมูลไส้เดือนแท้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการออกรากใหม่และบำรุงรากเก่าในดินที่ไม่เหมาะสมนะคะ มีจุลินทรีย์ดินที่มีประโยชน์ต่อการปลูกพืชจำนวนมากนะคะ ใช้บำบัดกลิ่นเหม็นของน้ำเน่าได้ด้วยนะคะ ฉี่ของไส้เดือนยังมีประโยชน์ในเรื่องของจุลินทรีย์ในการบำบัดน้ำเสียนะคะ สามารถช่วยได้นะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะพี่ตีก็พามาดูพื้นที่บริเวณโคกหนองนาของพี่ตีด้วยนะคะ ว่ามีปลูกอะไรไว้บ้างนะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ได้ดูแล้วก็วิธีการใช้ฉี่มูลไส้เดือน ซึ่งเป็นฉี่แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการรดราดต้นพริกของพี่ตีนะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ